ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และวันนี้ 23,690 กับสเปคนี้ของ iHAVECPU Flash Sale CPU คือ Intel ครับ i3-10100F ครับ 4 Core 8 Thread 4.3 GHz Turbo Mainboard เป็นตัว Gigabyte ครับ H410M S2 V3 รองรับ M.2 NVMe ฮะ RAM เนี่ย Kingston ตัว Fury 16 GB Dual Channel ครับ bus 2666 MHz การ์ดจอ GTX 1650 ครับ RAM 4 GB GDDR6 แล้วก็ Power Supply ครับ Antec ตัว Atom V550 ฮะ 550 วัตต์ SSD WD Green 240 GB CPU Z Specification จะเจอว่า i3 10100F Mainboard ครับ Gigabyte H410M S2 V3 ครับ Memory ครับ DDR4 ครับ 16 GB Dual Channel Bus 2666 กราฟิกการ์ดเป็น NVIDIA GeForce GTX 1650 RAM 4 GB GDDR6 จาก Samsung 128 บิตฮะ นี่คือ Forza Horizon ภาค 5 นะ ภาคล่าสุดนะครับ วิดีโอตรงนี้ครับ Full HD ปรับ High สำหรับ Forza Horizon 5 ครับ ประมาณนี้ เห็นไหม คือตัว CPU จะวิ่งแค่ 52% 50% เท่านั้น ดังนั้นเนี่ย นี่คือพลังของ 4 Core 8 Thread นะครับ CPU ไม่ร้อนฮะ 47 องศา นี่ซิงค์เดิมด้วยนะ แต่ว่าการ์ดจอวิ่ง 99 อยู่แล้วนั่นคือปกติอยู่แล้วนะครับ frame rate ปรับ High ที่ Full HD เฮ้ย แป๊บนึงนะ มัน โอ้โห 80 เฟรมฮะ 80-90 เฟรมครับ FiveM ฮะ Full HD ปรับ High กับ FiveM ครับ ประมาณ 60-70 เฟรมตรงนี้ ถ้าเราขับรถใน FiveM มันยืนพื้นที่ 60 เฟรมนะครับ แล้วมีที่เหลือมีแต่เกินนะครับ RAM กิน 12 กิกครับ RAM การ์ดจอกิน 3.7 กินเต็มเลยฮะ 80 เฟรมสำหรับ FiveM ฮะ ประมาณนี้เลยครับ Battlefield 2042 ครับ Full HD ปรับต่ำปรับ low นะ กิน CPU ค่อนข้างเยอะ 94% frame rate จะอยู่ที่ 50 60 70 ไม่เกินนี้ 60 เฟรมประมาณนี้ ผมมองว่าแบบโอเคเลยนะครับ ไม่แย่นะครับสำหรับ 2042 ฮะ อ่ะ ลองพิจารณาดูฮะ ไปดูกันฮะ Far Cry 6 ครับ Full HD ครับ 1920 คูณ 1080 ครับ แล้วก็คุณภาพตรงนี้ที่ปรับ normal นะครับ Far Cry 6 ปรับกลาง RAM กิน 10 กิก CPU 48 องศา รันแค่ 44%ครับ ดังนั้นอย่างที่ผมบอกไปฮะ Far Cry 6 จะกิน CPU น้อยกว่า Battlefield 2042 เพราะว่ามันเกี่ยวกับขนาดของแผนที่ด้วยนะครับ การ์ดจอวิ่งเต็มที่อยู่แล้วปล่อยให้มันวิ่งไปครับ 99%ครับ frame rate 68 เฟรมถึง 70 เฟรมสำหรับ Far Cry 6 ปรับกลางที่ Full HD ครับ อันนี้ประมาณ 70 เฟรมฮะ เบื้องต้นให้ที่ test ให้ดูตรงนี้สำหรับ Far Cry 6 ตรงนี้ Call of Duty Vanguard แบบ Single Player Full HD Quality ตัวนี้ปรับเป็นกลางกลางกลางอย่างนี้ครับ 77 เฟรมครับ RAM กิน9กิกเหมือนเดิม CPU วิ่ง 80%ครับ การ์ดจอก็ 98%ครับ CPU 70 ครับ เอ้ย ไม่แย่นะครับ ไม่แย่นะสำหรับ Vanguard Full HD ครับ ปรับภาพตามที่ผมบอกไปเลย ฝาก Flash Sale อันนี้ด้วย 23,690 สิ้นสุดวันที่ 28 พฤศจิกายนเท่านั้นฮะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าฝากเครื่องนี้ไว้ด้วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ครับ เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ